สวัสดีครับวันนี้นะครับมานุ่งผ้าจีบหน้านางกันนะครับ อ่า สำหรับถ้าเราจะนุ่งจีบหน้านางนะครับเราก็ต้องมีผ้านุ่งนะครับผ้านุ่งนี่ยาวสี่หลานะครับ ก็เก้าสี่สามหกก็ประมาณสามเมตรกับหกสิบเซนนะครับ อ่า อันนี้ผ้า ผ้าผืนนี้นะครับสมมติว่าเนี่ยเอามาเทียบกับตัวผมนะครับมันมันยาวมากนะครับหน้ากว้างมัน เวลาผมนุ่งเนี่ยผมก็จะพับลงมา นิดนึงนะครับให้มันพอดีตัวนะครับสำหรับคนที่หุ่นดีๆนะครับก็ไม่ต้องพับนะครับก็นุ่งได้เต็มผืนไปเลยนะครับอ่า จากนั้นนะครับ เเรามา จับชายพกกันก่อนนะครับ ก็ผมก็พับลงมาครึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็พับชายพกนะครับกลับไปกลับมานะครับเหมือนเราพับพัดนะครับ ขนาดก็ดูตามความเหมาะสมนะครับก็อย่าให้ ใหญ่จนเกินไปนะครับ อ่านี้นะครับก็พับกลับไปกลับมานะครับ พับไปจนเอ่อกระทั่งหมด ลายกลวยเชิงของผ้าเลยนะครับ สำหรับใครที่ ผ้านุ่งไม่มีลายกลวยเชิงนะครับก็น่าจะพับไปประมาณสัก สิบจีบนะครับ หรือว่าเราก็กะดูเอาตาม ขนาดผ้าละขนาดตัวเรานะครับ นี่นะครับผมก็พับนะครับกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ ครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับก็ให้เรารวบนะครับนี่รวบแบบนี้นะครับ รวบเสร็จนะครับก็เอายางรัดนะครับนี่ยางรัดแบบนี้นะครับรัดไว้ นะครับ เพื่อเวลาที่เอามาพันรอบตัวเนี่ยมันจะได้ไม่หลุดนะครับเนื่องจากว่าเรา ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ก็เอายางรัดรัดไว้สักสองรอบนะครับกันหลุด แบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มาจับ อันนี้ได้ชายพกแล้วนะครับนี่ชายพกนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเอายางหนืดรัดนะครับอ่า เสร็จแล้วมาจับจีบหน้านางนะครับ จีบหน้านางผมก็ต้องพับผ้าเข้าเหมือนเดิมนะครับ ใครสูงๆก็สบายเลยนะครับหุ่นดีๆนะครับ ไม่ต้องพับนะครับก็ ไม่ต้องพับผ้าเข้ามานะครับอ่าเสร็จแล้วจีบหน้านางนะครับ ก็พับ กลับไปกลับมาเหมือนพัดนะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี้นะครับการนุ่งวิธีนี้นะครับจะใช้สำหรับผ้าที่ค่อนข้างที่จะมีความหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยทิ้งตัวเท่าไหร่นะครับ การนุ่งวิธีนี้จะทำให้นุ่งแล้ว มันสวยนะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าไหมเนี่ยที่เนื้อบางๆผิวๆนะครับเราก็จะมีวิธีการนุ่งอีกแบบนึงนะครับ อ่านี่ผมก็พับนะครับกลับไปกลับมานะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ นี่นะครับ ก็เหลืออีกทบหนึ่งนะครับ อ่า สมมุติว่าอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ <coughs> พอเสร็จแล้วนะครับก็เอา กิ๊บดำนะครับเนี่ย ที่หนีบกระดาษแบบนี้นะครับ หนีบไว้นะครับเพื่อที่ไม่ให้มันเพื่อเราจะยึดจีบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดไว้นะครับที่หัว ของจีบนะครับหน้านางนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ หนึ่งที นะครับแล้วก็มายึดที่ตรงกลางนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแบบนี้นะครับก็ยึดเข้าไปจึ๊บนี่นะครับ อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ หน้านางกับชายพกนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าต่อไปมาดูวิธีการนุ่งนะครับ ก็เอาผ้านะครับพันรอบตัวนะครับ แบบนี้นะครับ อืม แล้วก็ กะนะครับให้หน้านางเนี่ยอยู่เลยสะดือมานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ชายพก อ่าประมาณนี้นะครับ บิดบิดชายพกเข้าหาลำตัวนะครับอ่าอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเรายึดมันไว้แล้วนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ จับนะครับอันนี้ จับชายพกนะครับชายผ้าของชายพกที่เหลือนะครับ พันรอบตัวนะครับอย่างนี้ นะครับ อืม เขมวท้องหน่อยนะครับ พันรอบตัวแบบนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกนะครับ ชายพกขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะสอดเข้าไปด้านในนะครับ เอากิ๊บดำออกนะครับ เขมวท้องนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ยัด อันนี้เข้าไปด้านในนะครับ นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอา เข็มขัดคาดนะครับ อย่างนี้นะครับ หมุนหัวเข็มขัดมาไว้ตรงกลางหน่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้นะครับถอดกิ๊บดำออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จับเป็นจีบนะครับ เป็นริ้วนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับจีบหน้านางนะครับ เห็นไหมครับ เดินให้ดูใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครที่กลัวว่าเวลาเดินเนี่ยแล้วจีบมันจะแตกนะครับ ถ้ากลัวว่าเดินแล้วจีบจะแตกนะครับ ให้เอาด้ายนะครับ เย็บตรึงไว้นะครับ เวลาเดินจีบก็จะไม่แตกนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการนุ่งจีบหน้านางนะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับว่าถ้าเป็นผ้าไหมนะครับ จะนุ่งอย่างไร นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นผ้าไหมนะครับ เนื้อเขาจะค่อนข้างที่จะ นิ่มนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวนะครับ อันนี้นี่ผมเอาไปซักแล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ นะครับ ผ้าไหมนะครับ ก็เอามาห่อ เอามาพันตัวได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มัดนะครับ มัดเป็นเงื่อนตายนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ จับจีบชายพกนะครับ กลับไปกลับมานะครับ แบบนี้นะครับ นี้ นะครับ พอเสร็จ ก็ จับ ใส่เข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ ดึงจีบชายพกขึ้นมานะครับ นี้ เสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็เราก็ พับจีบหน้านางนะครับ ผ้าไหมนี้จะนุ่งง่ายนะครับ นุ่งง่ายมากเลย เราก็เอาใส่เข้าไปนะครับ นี้ ครับ อ่า เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเป็นผ้าไหมนะครับ ถ้าใครอยากให้เป๊ะๆนะครับ ก็จับจีบด้าน จับจีบข้างนอกนะครับ จับจีบหน้านางข้างนอก แล้วก็เอา ได้นะครับ นาวไว้นะครับ จีบมันก็จะเป๊ะกว่านี้นะครับ อันนี้ผมนุ่งให้ดูคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการนุ่งหน้านางนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอที่ผมทำนะครับ จะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ที่จะใส่ใส่ชุดไทยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ก็ยินดีตอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ